เลย คุณครูจะให้คิด แพทเทิร์นเองบางคนบอกว่าหนูเบื่อที่จะมีต้มยำปลาต้มยำกุ้งที่มีรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหนูอยากได้รูปอื่นได้ไหมวันนี้แหละน้องได้ออกแบบเองดีไหมคะ ดีไหม ต้มยำกุ้งวันนี้ทำใส่กระดาษ เอ สี่ คะแนนเต็มสิบคะแนน พร้อมยังคะ อ่าปลายทาง อ้าวดูแพทเทิร์นก่อนบางทีน้องบอกว่าคุณครูจิมมี่ตัวเนี้ยหนูอยากเป็นรูปดอกไม้ได้ไหมได้ตรงนี้หนูก็อยากเป็นรูปผีเสื้อได้ไหมคะได้นะคะ อ่าแมลงปอต้นไม้ นก เมฆ พระอาทิตย์ โอ้เออรู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรอ่ะ เออธรรมชาติเนาะ มันเข้าเซตกันเนาะถ้ามีต้นไม้ก็ต้องมี อ่าดอกไม้ มี ผีเสื้อมีนก นะคะเออนั่นแหละ ถ้าใครบอกว่าคุณครูจิมมี่ผมไม่ชอบเลยแบบนั้นนะมันเหมือนผู้หญิงมากเลย ผมจะวาดรูปรถได้ไหมคะ ได้นะคะรถก็วิ่งมาทางนี้อ่า อ่าวิ่งปิ้วมาทางนี้ปิ้วปิ้วโอ้โห กว่าเหมือนแรลลี่เลยอ่ะ <laughs> กว่าจะถึงเส้นชัย นับดูนะคะเนี่ยหนึ่ง กี่ภาพเอ่ยหนึ่งภาพสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าภาพเอาละเอา ลงมือเลยค่ะ มีใครลืมเอาดินสอมามีไหม วันนี้ฟรีสไตล์ ไม่ต้องเอาตาม pattern คุณครูปลายทางถ้ามีผลงานสวยๆของนักเรียนคุณครูถ่ายภาพและเอาลงเฟซได้เลยนะคะ อืมอะไรนะ เมื่อวาน โกรธให้โทรศัพท์ เพราะว่า ปลายทางโทรเข้ามาแล้วน็อก วันนี้จะเกิดอาการน็อกอีกหรือเปล่าเอ่ย อะไรนะคะ อะไรนะลูก อ๋อน้องสร้างเสร็จแล้วเหรอ โอ้ทำไมไวจังอะ นักเรียนขาในหน้ากระดาษ เอ สี่ ของนักเรียนน่ะนักเรียนต้อง ให้มัน balance กันนะหมายถึงว่า balance หมายความว่าให้มันเหมาะสมกับหน้ากระดาษไม่ใช่นิดนึง คือทำเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ อ่ะเพราะจะเอาคะแนนวันนี้วันนี้จะเอาคะแนน
มาสิเด็กๆมา มาสิเด็กๆมา อย่ามัวช้ามาออกกำลัง กางแขนกระโดดชูมือ กางแขนกระโดดชูมือวิ่งหนีกิ้งกือสอยเท้าดีจัง ฝ่ายเจ้าลิงคิงคอง ฝ่ายเจ้าลิงคิงคองด้อมด้อมมองมองขอลองพลัง แต่เจ้านกกระยาง แต่เจ้านกกระยางขอกระโดดบ้างกระยางขาเดียว เจ้าช้างไม่พูดไม่จา เจ้าช้างไม่พูดไม่จาหัวเราะฮ่าฮ่าบอกว่าแล้วเชียว ช้างยักเอวไปมา ช้างยักเอวไปมาหัวเราะฮ่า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 เสียงดัง
ร้อนไหมคะ
มดตะนอยได้ฟัง มดตะนอยได้ฟังหัวเราะไม่ดังฮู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  แล้วต่างก็จับมือกัน แล้วต่างก็จับมือกันหัวเราะดังลั่นฮ่าฮ่าฮูฮู กระโดดตบมืออีกที กระโดดตบมืออีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าเรานับถึงสิบ
เรียบร้อยนะครูเปิดนะคะ อ่ะตอนนี้คุณครูจะเปิดตัวเลขที่คุณครูกำหนดให้วันนี้อ่ะติ๊งต่องไปเลยค่ะ ตอนนี้คุณครูเปิดตัวเลขแล้วนะคะเป็นจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ในวันนี้คือสี่สิบแปดนะคะสี่สิบแปดคูณด้วยเจ็ด ลบด้วยสี่สิบแปดหารด้วย สี่ บวกด้วย หกสิบสี่ คูณด้วย ห้า หารด้วย สองเร็วไปไหมเอ่ย ลบด้วยห้าสิบเก้า บวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะบวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้า มีหลายๆโรงเรียน อ บอกว่านักเรียนปรุงต้มยำกุ้ง หรือต้มยำปลาได้อร่อยคือคิดเลขเร็วขึ้นแล้วก็ ถูกหมดเลย ห้องนี้จะถูกสักกี่คนเอ่ย สู้ไหม ใครบอกว่าขอยอมแพ้แล้วยกมือ อ้าวไม่มีสักคนเลย ปลายทางสู้ไหม ปลายทางสู้ <laughs> ปลายทางก็สู้ต้นทางสู้ไหม สู้สู้โอ้โหเสียงดังฟังชัด วันนี้เป็นโทรศัพท์เบอร์ใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่สวิตเชอร์จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะคะที่จอทีวี ลองดูหมายเลขใหม่เครื่องก็ใหม่ด้วยดูสิ เมื่อวานเนี่ยแค้นใจมากเลย ตั้งนานนาน กดเท่าไหร่ก็ไม่ยอม คืนนิ่งไปเลยอ่ะไม่ทราบโทรศัพท์เป็นอะไร เบอร์เก่าไม่ต้องโทรมานะคะอาจารย์ขาเพราะว่าดูดูท่าแล้วโทรศัพท์ มีปัญหาหรือเปล่า นักเรียนเริ่มคิดได้แล้วนะคะโรงเรียนไหนที่คิดได้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอาจารย์ก็โทรเข้ามาได้ อของรางวัลอยู่ท้ายรถ ขนกลับไปขับมาทุกวัน วันนี้คงได้ส่งแน่นอนละ ตอนนี้กำลังคิดกันขมักเขม้นเลยไม่มีใครยอมใครเลย วันนี้คุณครูปลายทางเตรียมกระดาษเตรียมกรรไกรแล้วก็กาวให้นักเรียนด้วยนะคะอ้าวหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นแล้วแหม นักเรียนปลายทางก็คงจะยิ้ม เมื่อวานนี้ปลายทางส่ง ข้อความบอกว่า โรงเรียนที่ได้รับรางวัลก็อยากโทร <laughs> ปลายทางนะคะ มาแล้ว อ้าว เดี๋ยวนะคะ คุณครูโทรเข้ามาใหม่ค่ะคุณครูโทรเข้ามาใหม่นะคะ สายหลุดเมื่อสักครู่นี้ โทรเข้ามาใหม่นะคะอาจารย์โรงเรียนที่เคยโทรมาแล้วได้รางวัลแล้วนะคะก็ เปิดโอกาสให้เพื่อนนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์ อาจารย์ขันทองเหรอคะ โรงเรียนอะไรคะอาจารย์ บ้านอะไรนะคะ บ้านปราง อ่าอำเภออะไรคะอาจารย์ หนองไผ่ เพชรบูรณ์ เขตสาม อาจารย์คะอาจารย์ช่วยบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ให้ให้นักเรียนตอบได้เลยค่ะอาจารย์ ฮัลโหลค่ะ นักเรียนตอบไปยังเอ่ย ไม่พอ สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะนักเรียนตอบคุณครูได้เลยนะคะ สี่สิบแปดคูณด้วยเจ็ด สี่สิบแปดคูณด้วยเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ สามร้อยสามสิบหกเก่งมากค่ะนักเรียนต้นทางและปลายทางที่ไม่ได้ร่วมรายการร่วมสนุก นักเรียนเช็คตามเลยนะคะ สามร้อยสามสิบหกลบด้วยสี่สิบแปดได้เท่าไหร่คะลูก สองร้อยแปดสิบแปดถูกต้องค่ะ สองร้อยแปดสิบแปดหารด้วยสี่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะลูก พูดดังๆ เจ็ดสิบสองอ่ะโอเคเก่งมากค่ะเจ็ดสิบสองบวกด้วยหกสิบสี่ ได้เท่าไหร่คะลูก หนึ่งร้อยสามสิบหกเก่งมากค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบหกคูณด้วยห้าได้เท่าไหร่คะลูก หก ร้อยแปดสิบเก่งมากค่ะ หกร้อยแปดสิบหารด้วยสอง สามร้อย สี่สิบเก่งมากค่ะ โอ้ได้ยินเสียงเฮดังลั่นเลย สามร้อยสี่สิบ ลบด้วยห้าสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ สองร้อยแปดสิบเอ็ดเก่งมากค่ะ โอ้ด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายเนี่ยถ้าผิดนี่แย่เลยนะอ้าวสองร้อยแปดสิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้เท่านี้หรือเปล่าติ้งตอง เก่งมากเลยค่ะ น้องชื่ออะไรคะลูกน้องชื่ออะไรคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูโทรกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละ โรงเรียนบ้านปรางอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ได้รับรางวัลต้มยำกุ้งไปในวันนี้แล้ว ได้ขนมไปก็ไปแจกเพื่อนๆนะคะและตัวตุ๊กตาหมีน้องก็เอาไปเป็นกระปุกออมสินนะคะเอาละ ใครถูกหมดเลยโอ้หลายคนเลยห้องนี้จริงเปล่า จริงไหม ลอกสไลด์เปล่า ไม่ได้ลอกเอาละเก่งมากค่ะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนตัดไปที่ พี่สวิชเชอร์ตัดไปที่สไลด์เราจะเรียนเรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรต่อนะคะ รูปที่มีแกนสมมาตร